สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับตามที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็ล่าสุดทางสโมสรเนี่ยได้มีการแถลงการในเรื่องของอาการบาดเจ็บของราฟาเอลวารานครั้งล่าสุดนะครับซึ่งข้อความที่ทางสโมสรมีการแถลงการกันออกมาเนี่ยก็คือมีการยืนยันว่าราฟาเอลวารานเนี่ยจะพลาดการลงช่วยสโมสรในเกมที่พบกับอาร์เซนอลประจำวันอาทิตย์นี้นะครับเนื่องจากทางนักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหลังจากเกมล่าสุดนั่นเองนะครับแต่ว่าบทสำคัญหรือว่าข้อความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าสโมสรบอกว่าวารานเนี่ยจะมีการพักเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นครับทำให้มันก็เป็นการเล่นข่าวเกทับกับกระแสข่าวที่สื่อดังๆเนี่ยมีการเล่นข่าวกันออกมาก่อนหน้านั้นว่าวารานเนี่ยอาจจะต้องมีการพักนานพอสมควรได้รับบาดเจ็บหนักอาจจะพักราวๆหกสัปดาห์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสโมสรบอกว่าไม่กี่สัปดาห์เนี่ยก็น่าจะสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ซึ่งก็อาจจะไม่เกินสี่สัปดาห์ก็ได้นะครับนี่คือรายงานที่มีการ confirm กันออกมานะครับก็ตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสำหรับสโมสรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวหลักเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างเยอะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีพวกแบบตัวสำรองดาวรุ่งอีกนะครับรวมๆกันแล้วเนี่ยก็มีลุคชอเมสันเมาส์วารานล่าสุดก่อนหน้านั้นก็มีพวกมาลาเซียอมัดเดียโลคอบบี้ไมนูทอมฮีตันก็มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นนะครับเรื่องของการเสริมทัพขาเข้าเอามาเป็น backup เอามาเป็นตัว rotation ก็เสริมค่อนข้างยากลำบากนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวเป็นอย่างยิ่งของเอริก เทนฮากในการทำทีมช่วงซีซั่นใหม่นะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับโซฟิยานอมราบัตครับมันมีไทม์ไลน์ออกมาอย่างไรกันบ้างตามรายงานจากสื่อเจ้าดังหลายๆสื่อนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ช่วงเช้าๆนี้นะครับมันมีรายงานเรียงกันอย่างไรนะครับตอนแรกเนี่ยมันมีรายงานระบุออกมากับว่าแมนยูเนี่ยก็ยังคงดำเนินการการเซ็นสัญญากับโซฟิยานอมราบัตแล้วก็ได้มีการยื่นข้อเสนอติดต่อรอบใหม่ไปแล้วนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นการยื่นข้อเสนอซื้อตัวแบบถาวรนะครับแต่เนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินทำให้แมนยูก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่โดยที่จะเป็นการยื่นข้อเสนอแบบยืมตัวไปก่อนนะครับซึ่งทางนักเตะเองก็โอเคนะกับการที่ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบยืมตัวเช่นเดียวกันนะครับคือนักเตะเนี่ยต้องบอกว่ายังไงก็ได้นะครับจะย้ายมาแมนยูแบบยืมตัวก็ได้แบบถาวรก็ได้เพราะว่านักเตะเนี่ยต้องการย้ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็นอกเหนือจากอัมราบัตแล้วเดียนักเตะบอกว่าแมนยูกำลังพิจารณานักเตะอย่างไรอัน กราเฟนเบิร์กด้วยนะครับกองกลางทางบาเยิร์นแต่ดูเหมือนว่า สรุปสุดท้ายเนี่ยแมนยูเลือกที่จะลงเอยในรายของอัมราบัตมากกว่านะครับโดยที่แรงกาเฟนเบิร์กเนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นอัมราบัตที่แมนยูเนี่ยเตรียมเดินหน้าแบบเต็มกำลังนะครับขณะเดียวกันครับตามรายงานจากเทเลกราฟเนี่ยก็มีการมองกันออกมาครับว่าถ้าเกิดแมนยูยื่นข้อเสนอแบบยืมตัวเนี่ยดูเหมือนว่าถ้ายื่นแบบยืมตัวหนึ่งซีซั่นเฉยๆเนี่ยทางฟิออเนี่ยน่าจะบอกปัดนะครับเนื่องจากว่าทางอัมราบัตเนี่ยสัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วพวกเขาเนี่ยจะไม่ยอมให้ยืมตัวแบบเฉยๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแมนยูต้องปรับเรื่องของข้อเสนอหน่อยยืมตัวได้แต่ว่าต้องมีออปชั่นบังคับซื้อหลังจากจบซีซั่นด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่ฟิออต้องการเนื่องจากว่าอัมราบัตเนี่ยมีสัญญาเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นครับทำให้ถ้าเกิดหมดซีซั่นนี้เจ้าตัวเนี่ยก็จะมีการย้ายที่ง่ายขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดแมนยูสนใจในช่วงนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการทำดีลแบบถาวรได้ง่ายขึ้นมากกว่าตอนนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นทางพี่ออก็รู้สึกว่าพวกเขาเสียเปรียบแล้วก็อาจจะมีการใส่ออปชั่นบังคับซื้อไปเลยนะครับหลังจากจบซีซั่นหลังจากที่หมดสัญญาการยืมตัวนั่นแหละนะฮะในรูปแบบแบบนี้น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดไปแบบยืมตัวตามปกติฟิออน่าจะบอกปัดนะครับทีนี้นะครับดิแลนติกก็มีการเล่นข่าวกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่แมนยูติดต่อเรื่องการยืมตัวไปเนี่ยนะครับฟิออเนี่ยก็มีการบอกปัดทันทีนะครับในเรื่องของการยืมตัวนะส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของออปชั่นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเม็ดเงินที่แมนยูเนี่ยจ่ายค่ายืมเนี่ยที่ไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้อเสนอดังกล่าวแล้วก็เรื่องของการเจรจาคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้ยังคงดำเนินการกันต่อไปก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยจะปิดตัวลงอย่างเป็นทางการนะครับดิเลติกเปิดเผยอีกนะครับว่าเรื่องของค่ายืมซึ่งทาง Manchester United เนี่ยก็ได้มีการยื่นเรื่องของค่ายืมเพียงแค่สองล้านยูโรเท่านั้นนะครับในการยืมตัวอัมราบัตไปใช้งานนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะฮะที่ทางพี่ออเนี่ยจะบอกปัดแล้วก็สองล้านยูโรเนี่ยมีการระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่ามันเป็นการแบ่งจ่ายออกเป็นสองงวดนะฮะงวดละหนึ่งล้านยูโรนะครับมันก็เลยเป็นข้อเสนอที่ทีมไหนๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าบอกปัดอยู่ดีแล้วแหละมันดูที่จะน่าเกลียดเกินไปอะไรประมาณนั้นนะฮะคือมันน้อยเกินไปด้วยนะครับหนึ่งล้านยูโรนะฮะเพราะว่าเอาง่ายๆครับคือเงินการันตีก้อนแรกก็เพียงแค่หนึ่งล้านยูโรแล้วก็พี่ออเขาก็มองว่านี่คือนักเตะคนสำคัญของพวกเขานะถึงแม้ว่าสัญญาใกล้ที่จะหมดนักเตะต้องการย้ายทีมอย่างน้อยๆเนี่ยพวกเขาก็ต้องได้เม็ดเงินสูงกว่านี้นะครับแต่ว่าในราคาเม็ดเงินค่ายืมเนี่ยมันดูที่จะไม่โอเคสำหรับพวกเขาเลยนะครับทำให้ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่วุ่นวายกันเข้าไปใหญ่นะครับคือตอนนี้นะครับดูจากทิศทางของดีแลนติกเนี่ยเขาพยายามเปิดเผยข้อมูลกันออกมานะว่าตัวเลือกแรกฟิออเนี่ยต้องการขายอัมราบัตแบบถาวรมากกว่านะครับหรือไม่ก็จะเป็นการยืมตัวแล้วก็พ่วงออปชั่นเงื่อนไขบังคับซื้อขาดก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับแต่ว่าการยืมตัวหรือว่าการยืมตัวในรูปแบบแบบจ่ายค่ายืมน้อยนิดเนี่ยพวกเขาบอกปัดแน่นอนนะครับส่วนทางด้านสกายปอร์ตครับก็ได้มีการเล่นข่าวเช่นเดียวกันนะครับว่าพี่ออเนี่ยไม่น่าจะตอบรับเรื่องของ ข้อเสนอการยืมตัวของอาราบัตอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก็น่าจะตอบรับในเรื่องของเกี่ยวกับข้อเสนอที่ยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดไปในตัวด้วยนะฮะก็ถ้ามาในรูปแบบแบบนี้พวกเขาก็พร้อมที่จะรับฟังมากกว่านะครับส่วนอีกหนึ่งทีมครับที่มีความสนใจในรายของอาราบัตเนี่ยก็คือ Nottingham Forest นะที่พวกเขาเนี่ยสนใจอาราบัตด้วยแล้วก็พวกเขาเนี่ยมีการเตรียมจ่ายในราคาอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์แล้วก็บวกกับ add-on ที่ฟิออต้องการนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยความต้องการของทางนักเตะก็คือนักเตะเนี่ยต้องการย้ายไป Manchester United เท่านั้นนะครับแล้วก็แล้วก็มีการบอกปัด Nottingham Forest เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคข้อมูลของอาราบัตก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่วุ่นวายกันอยู่เป็นเรื่องที่ยังเคลียร์กันแบบไม่ลงตัวเนาะเพราะว่าเรื่องของเงื่อนไขนั่นเองที่แมนยูเนี่ยยังหาข้อสรุปกันไม่ได้นะครับก็จะมีการยื่นก็ยื่นน้อยอีกนะครับแล้วก็จะยืมก็ยืมแบบไม่ตรงกับสเปคที่พวกเขาต้องการมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะโดนปัดลงไปล่าสุดนะครับส่วนในเรื่องของดอนนี่ฟาดาเบกนะครับก็มีรายงานกันออกมาเหมือนกันมีการระบุว่าดอนนี่ฟาดาเบกเนี่ยก็ยังคงประเมินเกี่ยวกับทางเลือกของเจ้าตัวนะครับในการย้ายทีมครั้งต่อไปโดยที่ก็มีหลายๆสโมสรนะให้ความสนใจนะครับโดยที่ตอนนี้ตามรายงานจากโรมาโน่ก็คือมีทีมจากลีกฝรั่งเศสแล้วก็ลีกอิตาลีให้ความสนใจด้วยนะครับในการดึงตัวนักเตะรายนี้ไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือว่าซื้อถาวรไปเลยนะครับแล้วก็มีทีมจากลีกตุรกีก็ให้ความสนใจในการดึงตัวดอนนี่ฟาเดเบกเช่นเดียวกันมีการติดต่อเบื้องต้นไปแล้วสอบถามเบื้องต้นไปแล้วนะครับก็รอติดตามกันว่าจะมีโอกาสย้ายไหมในรอบนี้นะครับสำหรับดอนนี่ฟาเดเบกหลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมมาหลายเดือนพอสมควรนะครับรอติดตามกันครับในรายของดอนนี่นะแล้วก็เรื่องของสกอตต์แม็กโทมินีครับก็มีข่าวเหมือนกันทางเทเลกราฟมีการระบุชัดเจนนะครับว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยยังคงเป็นแฟนตัวยงของสกอตต์แม็กโทมินีครับแต่ว่าภายในสโมสรเนี่ยมันเหมือนกับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปอารมณ์ประมาณว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยอยากได้ตัวนักเตะรายนี้แต่ว่าทีมงานบางส่วนอาจจะมองว่านักเตะรายนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นครับก็เป็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปทำให้มันมีโอกาสเป็นไปได้ที่บาเยิร์นจะมีการถอยหลังในดีลของแม็กโทมินีนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยพลาดการได้เงินก้อนโตจากการขายแม็กโทมินีอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แล้วก็ทางบาเยิร์นมีอีกหนึ่งเป้าหมายเหมือนกันนั่นก็คือชูเอาเปลินยาของทางฟูแล่มครับที่ฝีเท้าดีแล้วก็เป็นนักเตะคุณภาพดีอีกคนหนึ่งนะครับในลีกอังกฤษนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทางบาเยิร์นเตรียมที่จะดำเนินการเหมือนกันนะครับในรายของฮอยสเบิร์กนะครับมิดฟิลด์ของทางท็อตแนมสเปอร์ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอีกหนึ่งรายคือในช่วงท้ายของตลาดเนี่ยแมนยูก็มีการเพิ่มฮอยสเบิร์กเข้ามาซึ่งว่ากันว่าแมนยูเนี่ยมีการติดต่อไปแล้วนะล่าสุดนะครับสเปอร์เองก็ยินดีที่จะพูดคุยแหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจบด้วยเรื่องของการเงินนะครับที่แมนยูเนี่ยไม่สามารถหาเงินมาจ่ายค่าตัวสำหรับฮอยสเบิร์กได้นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทางสเปอร์เองเขาก็มีการเรียกร้องที่สูงพอสมควรสำหรับแมนยูในช่วงนี้นะครับที่แมนยูเนี่ยกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินการใช้ ซื้อนักเตะขาเข้าพอดีนะครับแต่โรมาโน่ก็ confirm นะว่าแมนยูสนใจจริงแหละนะครับเป็นตัวเลือกของแมนยูจริงเพียงแต่ว่าจุดที่มันเคลียร์กันไม่ลงตัวก็คือเรื่องของเม็ดเงินนั่นเองนะครับที่ทางแมนยูเนี่ยจัดการไม่ได้นะครับเว้นแต่ว่าแมนยูจะมีการขายทั้งแมคโทมิเนแล้วก็ดอนนี่ฟานเดอเบกออกจากทีมในช่วงท้ายของตลาดนี้ครับมันก็อาจจะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อนักเตะรายใหม่หรือว่าฮอยสเบิร์กเข้ามาร่วมทีมก็ได้ส่วนในรายของอัลวาโดเฟอร์นันเดสนะครับก็มีโอกาสที่จะย้ายออกจากแมนยูเหมือนกันนะครับตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น นะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าในรายของเฟอร์นันเดสเนี่ยถึงแม้ว่าแมนยูจะมีปัญหาเกี่ยวกับแบ็กซ้ายลุคชอบาดเจ็บมาเลเซียบาดเจ็บแต่นักเตะรายนี้ก็ยังไม่ได้รับการการันตีนะว่าจะได้อยู่กับทางแมนยูต่อไปนะครับซึ่งทางออกที่ดีที่สุดก็คือน่าจะเป็นการย้ายออกจากทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวหรือว่าแบบถาวรนะครับทางสโมสรก็พร้อมที่จะรับฟังทางนักเตะเองก็พร้อมที่จะย้ายออกจากสโมสร Manchester United เช่นเดียวกันนะครับตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น สื่อท้องถิ่นล่าสุดนะครับดาวรุ่งอีกหนึ่งรายครับที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมนะครับตามรายงานจากดิแอนติกมีการระบุออกมาครับว่าเซบีย่าแล้วก็เอเวอร์ตันได้มีการพูดคุยกับทางสโมสร Manchester United นะครับในการล่าตัวฮันนิบาลเบสวีนะครับมาร่วมทีมนะครับแล้วก็นักเตะรายนี้ก็มีหลายตัวเลือกนะในเรื่องของอนาคตนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทางนักเตะก็มีโอกาสที่จะได้อยู่กับแมนยูต่อไปเหมือนกันเนื่องจากว่าทางเอริกเทนฮากก็รู้สึกประทับใจเด็กคนนี้พอสมควรแล้วก็เทนฮากจะมองว่านักเตะรายนี้สามารถอยู่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในทีมแมนยูณปัจจุบันได้ในช่วงซีซั่นใหม่นะครับอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดมีข้อเสนอที่ดีทางสโมสรก็ยินดีที่จะปล่อยเหมือนกันถ้าเกิดนักเตะต้องการด้วยนะฮะก็ไม่ได้แบบว่าการันตีซะทีเดียวว่าต้องอยู่กับทีมนะอะไรประมาณนั้นนะครับก็ยังไงก็ได้นะฮะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ